ช้างน้อยเคนส์ สวัสดี
สวัสดี
แอปเปิลมีสีอะไรนะ ดูซิว่ามันจะไปหยุดที่สีอะไร สีแดงใช่ไหม สีแดง ถูกต้องแล้ว มะม่วงมีสีอะไรล่ะ ลองดูซิว่าจะไปหยุดที่สีอะไร เลือกเลย สีเหลืองใช่ไหม มะม่วงสุกก็ต้องมีสีเหลืองสิ สีเหลือง เก่งมาก แล้วลูกแพรล่ะ มีสีอะไร สีน้ำเงินเหรอ ผิด ไม่ใช่ไม่ใช่ ลองอีกครั้งนะ ดูซิว่าจะไปหยุดที่สีอะไร เอานะ สีเขียวใช่ไหม ใช่แล้วก็ต้องเป็นสีเขียวสิ สีเขียว ถูกต้องแล้วล่ะ มาดูผลไม้ชนิดอื่นๆกันนะ แล้วลูกส้มล่ะ มีสีอะไร ดูซิว่าจะทายถูกกันไหม สีอะไร ก็ต้องเป็นสีส้มใช่ไหม สีส้ม เก่งมากๆเลย แล้วองุ่นล่ะ มีสีอะไร เลือกกันได้หรือยัง เอานะ สีส้มใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลองใหม่อีกครั้งนะ สีอะไรนะ ครั้งนี้จะถูกหรือเปล่า สีม่วงใช่ไหม ใช่สิ สีม่วง แล้วลูกกีวีล่ะ มีสีอะไร ลองนึกดูกันให้ดีๆซิว่าสีอะไร ที่จะเป็นสีของลูกกีวี สีน้ำตาลใช่ไหม สีน้ำตาล ถูกต้องแล้วล่ะ ลาก่อนนะ เก่งมากๆเลย เคนส์ไปก่อนนะ ว้าว สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อยเคนส์ วันนี้เรามาเรียนเรื่องรูปทรงและสีต่างๆ สี่เหลี่ยม เห็นมีสี่เหลี่ยม ไม้กระทาวิเศษ เย้ ลงไปสิ สี่เหลี่ยมลงไป โอ้สี่เหลี่ยมออกมาเต็มเลย ยิปปี้ สี่เหลี่ยมสีแดงมันเยอะมากจริงๆ สีแดง เคนต้องหารูปดาว ดาว ใช้ไม้คทาวิเศษอีกครั้งหนึ่ง เย้ ลงไปเจ้ารูปดาว เขย่ากล่องหน่อย ว้าว รูปดาวสีเขียวออกมาเต็มเลย สีเขียว ว้าว เคนต้องหาสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้ไม้คทาวิเศษอีกสิ ลงไปเลยเจ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้า เขย่าเขย่า วี สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีน้ำเงินออกมาเยอะแยะไปหมดเลย สีน้ำเงิน ต่อไปนะ ต้องหาวงกลม วงกลม ใช้ไม้คทาวิเศษ เจ้าวงกลม ลงไปในกล่อง เขย่าเขย่า ลงไปเจ้าวงกลม ยิปปี้ วงกลมสีชมพูออกมาเยอะแยะเลย สีชมพู ว้าว คราวนี้ต้องหาสามเหลี่ยมนะ สามเหลี่ยม ใช้ไม้คทาวิเศษอีกครั้ง ลงไป ลงไปเจ้าสามเหลี่ยม เขย่าเขย่า ยิปปี้ สามเหลี่ยมสีเหลืองเยอะแยะไปหมด สีเหลือง บาย วันนี้เราจะมาช่วยกันหาชุดของอาชีพต่างๆ สวัสดี ฉันชื่อช้างน้อยเคนส์ ฉันอยากเป็นหมอ ชุดไหนในนี้กันนะคือชุดหมอ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ก็ยังไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่เหมือนกัน นี่แหละอันที่ถูกต้องฉันเป็นหมอนะ ฉันอยากจะเป็นนักดับเพลิง ชุดไหนในนี้นะที่เป็นชุดนักดับเพลิง ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นก็ไม่ใช่ ใช่นี่แหละอันที่ถูกต้อง ฉันเป็นนักดับเพลิงแล้ว ฉันอยากเป็นชาวนา ชุดไหนนะที่เป็นชุดของชาวนา ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่แล้วเธอตอบถูกฉันเป็นชาวนาแล้ว ฉันอยากจะเป็นเชฟ ใช่ ชุดนี้แหละฉันเป็นเชฟแล้วเย้ บ๊ายบาย
อยู่ในสวนน้อยๆของฉันอ้าวสวัสดี เมื่อกี้ไม่เห็น สบายดีไหม ฉันชื่อช้างน้อยเคน เย้ และฉันอยู่ในสวนน้อยๆของฉัน ฉันชอบอยู่ในสวน ดูสิ เหล่าผีเสื้อสวยงาม ต้นไม้ ดอกไม้ ฉันชอบอยู่ในสวนจังเลย ดูสิ ฉันเก็บดอกไม้มาจัดเป็นตะกร้าสวยงาม อยากดูไหมเอ่ย ฉันอยากให้เธอดูจังเลย เธอพอจะรู้ไหมว่าในตะกร้านี้มีดอกไม้อะไรบ้าง มาเริ่มกันเลย นี่ดอกอะไรนะ ดอกนี้มีสีเหลือง และดูเหมือนดวงอาทิตย์ดวงเบ้อเริ่ม ใช่ดอกทิวลิปหรือเปล่านะ หรือดอกกุหลาบ หรือว่า ดอกทานตะวัน ใช่แล้ว มันคือดอกทานตะวัน ชัยโย ดอกไม้โปรดของฉันเลยล่ะ นี่ดอกอะไรเอ่ย เอ๊ะดอกนี้สีแดง ใช่ดอกบัวหรือเปล่านะ หรือดอกลิลลี่ ดอกทิวลิปหรอ ไม่ใช่ มันคือดอกกุหลาบ เก่งมาก ฉันจะให้ดอกไม้นี้กับคนรัก นี่คือดอกอะไรเอ่ย โอ้โห สวยจัง นี่คือดอกเดซี่หรือเปล่านะ มันมีสีเหลือง แต่ฉันว่าไม่ใช่นะ มันคือดอกบัวหรือเปล่า หรือดอกกุหลาบ อ๋อ มันคือดอกลิลลี่ ว้าว แล้วดอกนี้ดอกอะไรเอ่ย ลองทายดูสิ ใช่ดอกเดซี่หรือเปล่านะ ไม่ใช่ ดอกทานตะวันหรอ ไม่ใช่ ใช่ดอกกุหลาบหรือเปล่านะ ไม่ใช่ มันคือ ดอกบัว ใช่แล้ว สวยจังเลย ในตะกร้านี้มีดอกไม้กี่ดอกเอ่ย ไหนดูสิ ฉันสงสัยจังว่าดอกนี้คือดอกอะไร ฉันรู้จักดอกนี้ เธอรู้จักไหม ใช่ดอกเดซี่หรือเปล่าเหรอ ไม่ใช่ มันคือดอกกล้วยไม้หรือเปล่า ใช่แล้ว มันคือดอกกล้วยไม้ สีชมพูสวยงาม ฉันชอบดอกกล้วยไม้ เป็นดอกไม้โปรดของฉันเลยล่ะ แล้วนี่ดอกอะไรเอ่ย ไม่ใช่ดอกทานตะวันหรือดอกบัว ดอกลิลลี่หรอ ไม่ใช่ ฉันรู้ว่ามันคือดอกเดซี่ เย้ เก่งมาก เธอทายชื่อดอกไม้ในตะกร้าครบทุกดอกแล้ว ทำได้เยี่ยมมาก ฉันสนุกกับการเรียนชื่อดอกไม้มากเลย แล้วเธอล่ะ สนุกไหม Subscribe ช่องช้างน้อยเคนสำหรับวิดีโอการเรียนรู้ตอนอื่น แล้วเจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย
สวัสดี ฉันช้างน้อยเคนท์และฉันอยู่บนเรือ เรามาถึงเกาะที่มีสมบัติแล้ว เย้ ไปหาสมบัติกันเถอะ เพื่อนๆ สมบัติอยู่ไหนหรอ เอ๊ะ มันอยู่ที่ไหนนะ โอ้ มีขวดแก้วอยู่ตรงนั้น มีจดหมายข้างในด้วย เปิดดูกันเถอะ วาดรูปผลไม้ ว้าว เขาให้เขียนรูปผลไม้ลงไป ฉันจะวาดอะไรดีนะ พวกเธอว่าอันนี้คือผลไม้อะไร พอจะเดาได้ไหม ใช่ มันคือแอปเปิ้ลกรอบอร่อยจังเลย มาวาดผลไม้อีกอันดีกว่า ทายสิ ครั้งนี้เราวาดผลไม้อะไร มันคือลูกแพร อร่อย มาวาดอีกหนึ่งอันนะ เธอว่ามันคือผลไม้อะไร มันคือกล้วย ฉันชอบกล้วยมากๆเลย จำไว้นะเด็กๆ ผลไม้มันดีต่อสุขภาพมากๆ แล้วเจอกันใหม่นะกับการผจญภัยครั้งหน้า บาย แผนที่ไม่มีรถบนถนนสักคันเลย เปิดกระเป๋าดูสิ กระดาษสีแดง เอามาทำอะไรได้นะ รถยนต์สีแดง เจ้าลุกจะใช้เวทมนต์เสกแล้วนะ รถยนต์ ขึ้นรถกันเถอะ โอ้ น้ำมันหมดแล้ว เราจะทำยังไงกันดี ต้องจอดแล้วล่ะ ไปรถบัสก็ได้ รถบัส เคนส์นั่งดูแผนที่ ว่าจะต้องไปทางไหนต่อ ถึงจุดหมายแล้ว ลาก่อน ขึ้นมาที่ภูเขาแล้ว เดินต่อไปอีกนิดนะ นั่นอะไรอ่ะ เจ้าไข่บนจักรยานหรอ อ่ะ ตกลงมาแล้ว เปิดดูซิในกระเป๋ามีอะไร กระดาษสีแดง ทำเป็นอะไรนะ เจ้าลูกใช้เวทมนต์สิ รถพยาบาล รถพยาบาล เดินต่อกันเถอะ ไปเจอแม่น้ำ เปิดกระเป๋าดูอีกที กระดาษสีแดง ทำเป็นอะไรนะ เจ้าลูกใช้เวทมนต์เลย อ๋อ เรือ ไปกันเลย เจ้าช้างน้อยเคนส์และเจ้าลูก ก็นั่งเรือออกไป เรามาถึงเกาะแล้ว มาดูแผนที่อีกทีนึงนะ อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะ ไปกันเลย เปิดกระเป๋าดูสิ กระดาษสีแดง คราวนี้ทำเป็นอะไรนะ ใช้เวทมนต์เลยเจ้าลูก ฮะ เครื่องบิน บินขึ้นไปเลย มาจอดหน้าถ้ำเลย เข้าไปดูข้างในก่อน อ๋อ ขุมทรัพย์มากมาย สุดยอดเลย
ไงเด็กๆ สบายดีไหม ฉันชื่อช้างน้อยเคน และฉันตื่นเต้นที่จะได้เล่นเกมชื่อว่า ปริศนา5สัมผัส อยากเล่นกับฉันไหม เย้ ฉันมองเห็นสายรุ้ง ด้วยลิ้นของฉัน เอ๊ะไม่สิ ฉันไม่ได้ใช้ลิ้นมอง ต้องใช้ หู เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ฉันไม่ได้มองเห็นสายรุ้งด้วยหูของฉัน ฉันมองเห็นสายรุ้งด้วยตาของฉัน ใช่แล้ว และสายรุ้งนั้นช่างสวยงามเหลือเกิน ฉันได้ชิมโดนัท ด้วยมือของฉัน เอ๊ะ เราชิมอาหารด้วยมือไม่ได้นี่นา ด้วยหูเหรอ ไม่ใช่ หูมีไว้ฟัง ไม่ได้มีไว้กิน ด้วยลิ้นต่างหาก ใช่แล้ว ฉันชิมโดนัทด้วยลิ้นของฉัน ฉันได้ยินเสียงกระดิ่ง ฉันไม่ได้ใช้ลิ้นในการได้ยิน เพราะว่าฉันใช้ลิ้นในการกิน ด้วยมือเหรอ ไม่สิ มือฉันไม่ได้ยินเสียงอะไร ด้วยหูต่างหาก ใช่แล้ว ฉันได้ยินเสียงกระดิ่งด้วยหูของฉันเอง ฉันได้กลิ่นดอกกุหลาบด้วยตาของฉัน เอ๊ะไม่สิ ฉันใช้ตาดมกลิ่นไม่ได้นี่นา ฉันได้กลิ่นดอกกุหลาบด้วยลิ้นของฉัน เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ฉันได้กลิ่นดอกกุหลาบโดยใช้จมูกของฉันต่างหาก อย่างนี้ถึงจะถูกต้อง เย้ ใช่แล้ว ฉันใช้จมูกดมกลิ่นดอกกุหลาบ หอมจังเลย ฉันจับดินสอด้วยลิ้น เอ๊ะไม่สิ ไม่สิ ฉันไม่ใช้ลิ้นจับดินสอ ใช้จมูกเหรอ อย่างนั้นก็แปลกไปแล้ว ฉันจะใช้จมูกจับดินสอได้ยังไง ใช้มือต่างหาก ฉันใช้มือจับดินสอเพื่อเขียนและวาดภาพต่างๆ กระต่ายน้อย เก่งมาก อย่าลืม subscribe ช่องช้างน้อยเคนเพื่อรับชมวิดีโอการเรียนรู้ตอนต่อไป เย้ บ๊ายบาย ไง ฉันชื่อเคนโอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ ห้องเลอะเทอะมากเลย ได้เวลาทำความสะอาดแล้วล่ะ พวกเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ได้เหรอ น่ารักจังเลย มาเริ่มกันเลย มาทำความสะอาดห้องให้สะอาดเอี่ยมอ่องกันเลย เราต้องเก็บของเล่นทั้งหมดและนำไปวางไว้บนชั้นให้เรียบร้อย พร้อมนะ วู้ อ้าว นั้นบอลของฉัน วู้มีลูกบาส2ลูก ฉันสงสัยจังว่าจะใส่บอลได้กี่ลูกในตู้เก็บของนี้ มีทั้งหมดกี่ลูกเนี่ย พวกเธอช่วยฉันบวกเลขหน่อยได้ไหม ไหนมาดูซิ มีลูกฟุตบอล1ลูก และลูกบาสเกตบอล2ลูก1บวก2เท่ากับเท่าไหร่1 2 3ใช่แล้ว1บวก2เท่ากับ3เราทำได้แล้วเราทำได้แล้วเราบวกเลขได้แล้ว เอาขึ้นไปวางไว้บนชั้นเลย รถของฉัน ดูสิว่าฉันมีรถกี่คันมีทั้งสีแดงและสีเหลืองเลย ไหนมาดูสิฉันมีรถสีแดง2คัน และรถสีเหลือง2คัน เพราะฉะนั้นจะต้องเก็บรถทั้งหมดกี่คัน นั่นคือ1 2 3 4 2บวก2เท่ากับ4เราทำได้แล้วเย้บรึนบรึนมาวางไว้บนชั้นกันเลยเอาล่ะต่อไปคือหนังสือของฉันนั่นเอง มีหนังสือเยอะมาก หนังสือสีชมพู3เล่ม และหนังสือสีฟ้า3เล่ม3บวก3เท่ากับ1 2 3 4 5 6ใช่แล้ว3บวก3เท่ากับ6เยี่ยมเลยเก่งมากพวกเธอบวกเลขเก่งมากเลยเอาไปวางบนชั้นได้เลยเอาล่ะทีนี้มาถูพื้นกัน เราเจออะไรอีก สีเทียนวู้ฉันมีสีเทียนหลายแท่งมากเลย ฉันจะใส่ลงไปในลิ้นชักได้กี่แท่ง สีเทียนสีเขียว4แท่งและสีฟ้า4แท่ง1 2 3 4 5 6 7 8เย้4บวก4เท่ากับ8เอาไปวางบนชั้นเลย ตอนนี้ห้องของฉันสะอาดแล้ว ขอบคุณที่ช่วยนะทุกคน ไงฉันชื่อเคนช้างน้อยเคนและฉันชอบผลไม้มากเลย ฉันจะไปเก็บผลไม้สักหน่อยพวกเธออยากไปช่วยฉันไหม เย้ไปกันเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่คือผลไม้อะไรเอ่ย แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะฉันสงสัยจังว่าผลไม้อะไรเข้ากับตรงนั้น ใช่กล้วยหรือเปล่านะ ไม่ล่ะกล้วยไม่เข้าหรอก แล้วแตงโมล่ะ ไม่ล่ะ ใหญ่ไปแง่แง่ อาจจะเป็นแอปเปิลนะ ใช่แล้ว พอดีเลย เก่งมาก ขอบคุณที่ช่วยนะ เอาแอปเปิลทั้งหมดใส่ในถังเลย ฉันชอบแอปเปิลมากเลยล่ะ เอ๊ะนี่คือผลไม้อะไรเอ่ย ผลไม้อะไรถึงจะพอดี ผลไม้อะไรถึงจะเข้าไปในต้นไม้นั้นได้ ใช่ส้มไหมนะ ไม่ล่ะ มันกลมไป ดูไม่ใช่เลย พวกเธอคิดว่ายังไงล่ะ จะใช่แตงโมหรือเปล่านะ ไม่ล่ะ แตงโมใหญ่ไป มันดูเป็นทรงยาว จะใช่องุ่นไหมนะ ไม่ล่ะ นั่นไม่ใช่รูปทรงที่ถูกต้อง ต้องเป็นกล้วยแน่เลย ไหนดูสิ ใช่แล้ว พอดีเป๊ะเลย มันคือกล้วยหนึ่งหวีนั่นเอง ฉันชอบกินกล้วย ต่อไปคืออะไรเอ่ย เอ๊ะอันนี้ดูใหญ่อยู่นะ แล้วก็โตจากพื้นดินด้วย จะเป็นอะไรนะ จะใช่แอปเปิลไหม ไม่ใช่ อย่าลืมว่าแอปเปิลโตบนต้นนะ จะใช่กล้วยหรือเปล่า ไม่ใช่ กล้วยก็โตบนต้นเหมือนกัน ใช่แตงโมหรือเปล่าเอ่ย เป็นไปได้นะ ใช่แล้ว มันคือแตงโมนั่นเอง มาเก็บแตงโมใส่ถังกันเลย เย้ วู้คราวนี้อะไรล่ะเนี่ย มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย สงสัยจังว่ามันคือผลไม้อะไร ไหนมาลองดูสิ มันดูเหมือนแอปเปิ้ล เอ๊ะ ไม่สิ เราทายแอปเปิ้ลไปแล้ว แต่มันดูคุ้นๆนะ เอ๊ะอาจจะเป็นส้ม ฉันว่ามันคือส้มนะ ใช่แล้ว มันมีทรงกลมเหมือนส้มเป๊ะเลย พวกเราทำสำเร็จแล้ว เก่งมากเด็กๆ มาเก็บใส่ถังกันเลย วู้ฮู้ฮู้ ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะกินผลไม้พวกนี้แล้ว ผลไม้แสนอร่อย บนกิ่งไม้นี้คือผลไม้อะไรเอ่ย ไหนมาดูสิใช่แตงโมหรือเปล่านะ ไม่ใช่ อย่าลืมสิว่าแตงโมโตที่พื้นดิน เอ๊ะอาจจะเป็นส้มนะ ไม่ล่ะใหญ่ไปแถมเมื่อกี้เราก็เห็นส้มแล้ว บางทีอาจจะเป็นองุ่นนะพวงองุ่น ใช่แล้วพวงองุ่นงามๆเยี่ยมเลยเก่งมาก ใส่เข้าไปเลยของอร่อยทั้งนั้น ฉันจะได้กินสลัดผลไม้จนอิ่มแปร่เลยล่ะ ทั้งหมดนี้คือผลไม้ที่เราเจอ เรามีแอปเปิ้ล กล้วย พวงองุ่น ส้มและแตงโม สลัดผลไม้รอฉันอยู่ ต้องอร่อยมากแน่ๆ งั้นฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย
อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่นๆนะ ช้างน้อยเคนส์